แรกข่าวดีๆกันเลยค่ะสำหรับการที่เราได้เห็นน้ำใจอันมหาศาลของคนไทยเหมือนทุกครั้งนะคะ ในงานหนึ่งน้ำใจล้านคำขอบคุณครั้งที่ สี่ ของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ โดยมีเหล่านักแสดงช่อง สาม ไปรับโทรศัพท์กันสายไหมเลยทีเดียวค่ะ พร้อมใจกันปลีคิวทองมาเพื่องานกุศลครั้งใหญ่แห่งปีค่ะ งานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ กับงานหนึ่งน้ำใจล้านคำขอบคุณทั้งเสือมืดพี่ Poh Natthawut Skidjai ที่ควงน้องมิวลักนาลามาเอง รวมทั้งพี่ปอทฤษฎีกับสาวเจนนี่หนุ่มบอยปกรณ์หมอก้องสรวิทย์น้ำฝนพัชรินต่ายณัฐพล น้องจีจี้จอมขวัญ ตู่ภพธรพี่ธนงศักดิ์ เอ็กซ์ทิตินัน นนท์ภูดิต เก่งชัชวาน หนุ่มกัน สาวเมจิ น้องนุกนิก และหนุ่มออฟนะคะ รวมถึงสาวๆ สตรอเบอรี่ชีสเค้กด้วยค่ะ มาร่วมรับโทรศัพท์มือเป็นระวิงแบบ non-stop ก็เลยยิ่งปลื้มสุดๆ กับคำว่าให้ไม่มีสิ้นสุด ในน้ำใจของคนไทยค่ะ ที่หลั่งไหลกันมาร่วมสมทบทุน จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ งานนี้เรียกว่าถึงจะเหนื่อยกันมาจากกองถ่าย แต่ละคนก็สู้ไม่ถอยเพื่อมาทำบุญร่วมกับแฟนๆด้วยตัวเองแบบนี้ละค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนเชิญชวน
วันนี้ดึกมากแล้วนะครับ แล้วทุกคนก็นั่งกันตาแดงจดผิดจดถูกต้องต้องนี้จะบอกให้ จดเนี้ยนามสกุลแค่โพธิเนี่ยยังจดผิดเลยครับเพราะง่วงนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าแต่เราก็ยินดี
ค่ะรู้สึกดีใจมากนะคะ แล้ววันนี้ก็รู้สึกอิ่มบุญเป็นพิเศษ
ในฐานะที่เป็นหมอผมดีใจมากที่โทรศัพท์สายไม่ว่างเลยครับ
แต่ประทับใจมากเลยคือมีสายหนึ่งคือบริจาคแค่ สามร้อย บาท แต่ว่าพี่เขาบอกว่าคือพี่เขาเนี่ยเป็นแค่แม่ค้าขายรถเข็นธรรมดาเขาก็เลยมีเงินบริจาคเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะคนก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่ามาร่วมกันบริจาคจะมากจะน้อยยังไงก็ขอบคุณมากๆอะค่ะ
แต่จริงๆอันนี้ว่าน้ำใจอะค่ะห้าร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยบาทจริงๆอันนี้ว่าทุกคนก็เหมือนกับแสดงความช่วยเหลือแล้วอะค่ะ
ปลื้มใจครับแล้วก็ดีใจแทนผู้ป่วยที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยครับก็เห็นว่าเออเราคนไทยเราจะไม่ทิ้งกันจริงๆครับ
เขาก็ยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางแพทย์หรือว่าเงินต่างๆ เพื่อที่จะไปซื้อเตียงผู้ป่วยอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ยารักษาโรคด้วยอะไรเงี้ยก็ยังบริจาคได้เรื่อยๆนะครับก็ติดตามรายละเอียดนะครับหรือว่าแวะไปที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับ
เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสามไปบริจาคกันเพิ่มเติมก็สามารถไปกันได้เลยค่ะ ที่โรงพยาบาลรามานะคะ หรือจะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 นะคะ ก็ช่วยกันทำบุญแบบนี้แหละเนาะค่ะจะได้แบบว่า
หล่อๆสวยๆแบบนี้